ครับสวัสดีครับผมจักรนะครับ หรือว่าเขยจันทร์ทำทุเรียนภูเขาไฟนะครับ วันนี้ผมก็จะมาแนะนำ เทคนิคนะครับการฟื้นฟูต้นหลังการเก็บเกี่ยวนะครับ ด้วยปุ๋ยตัวเก้าสามสามนะครับ เก้าสามสามตาม้าแดงนะครับเป็นปุ๋ยอินทรีย์เคมีนะครับสวนไหนนะครับที่ เก็บเกี่ยวไปแล้วนะครับถ้าเป็นสไตล์ผมก็จะมีการซักพักต้นสัก เจ็ดถึงสิบ วัน นะครับเราก็มีการฉีดล้างต้นนะครับฉีดด้วย copper copper oxychloride copper hydroxide คือเป็น copper สองตัวบวกนะครับฉีดดินฉีดต้นฉีดใบคือฉีดให้ทั่วต้นเลยให้ฉ่ำเลยนะครับ หลังการพักต้นนะครับอย่าเพิ่งใส่ปุ๋ยนะครับคือตัดตัดเสร็จแล้วอย่าเพิ่งใส่ปุ๋ยนะครับให้คือให้พักต้นก่อน นะครับ เจ็ดถึงสิบ วันนะครับหรือว่าเราจะเก็บเกี่ยวผลผลิตเสร็จแล้วแล้วเราก็ฉีด ก็ได้นะครับเราก็ฉีดเลยก็ได้นะครับหรือว่าเราจะพักต้นสักเจ็ดวันสิบวันแล้วก็ฉีดก็ได้นะครับ แล้วก็ฉีดเลยครับฉีดเดียวๆเลยนะครับฉีดเดียวๆเลยนะครับไม่ต้องบวกเคมีไม่เอ้ยไม่ต้องบวกตัว ฆ่าแมลงไม่ต้องบวกอะไรเลยนะครับบวกแต่ใส่แต่ยาเชื้อราตัวเดียวก็คือตัวอารูโนนะครับหรือว่าตัว copper สองตัวบวก นะครับ copper oxychloride copper hydroxide นะครับคือฉีดล้างต้นไปก่อนฉีดให้ทั่วต้นเลย เราก็เอาตัวยิปซัมนะครับเราก็ใช้ตัวยิปซัมตัวไมเนอร์นะครับ เราจะใช้ตัวไมเนอร์หรืออ่าไมเนอร์พระอาทิตย์ นะครับหรือว่าเราจะใส่ตัวบุญดินก็ได้นะครับบุญดินก็จะมีบาซิลัสทับซิลิสมาด้วยครับเราก็เลือกเอาครับเราจะเอาตัวใดตัวหนึ่งนะครับใส่ไปเลย นะครับ มันก็จะเป็นการปรับ พี เอช ในดินนะครับแล้วก็นะครับ ถ้าเป็นเทคนิคผมนะครับผมก็จะมีเทคนิคส่วนตัวนะครับกับการกระตุ้นรากนะครับกระตุ้นรากกระตุ้นใบ แล้วก็แบบลดต้นทุนนะครับโดยที่ใส่ตัว บุญดินหรือยิปซัมไปก่อนนะครับก็อีกห้าวันก็จะตามด้วยยูเรียนะครับยูเรียกับบวกกับเก้าสามสามนะครับ ยูเรียเดี่ยวๆเลยก็ได้นะครับแล้วก็ หรือว่าจะเข้า หนึ่งต่อสอง สองต่อหนึ่งนะครับ กับตัวเก้าสามสามตามาแดงนะครับเน้นนะครับเก้าสามสามตามาแดงนะครับตัวนี้จะช่วยกระตุ้นรากได้ดี กระตุ้นรากกระตุ้นใบใบเขียวหนานะครับตัวนี้บำรุงทั้งต้นบำรุงทั้งรากบำรุงทั้งใบเลย ตัวนี้สุดยอดนะครับตัวเก้าสามสามตามาแดงนะครับผมได้ แนะนำนะครับชาวสวนลองไปใส่นะครับแล้วก็ตอบโจทย์กันทุกแปลงเลย นะครับบอกเป็นเสียงเดียวกันเลยว่ามันแตกใบอ่อนดีมากนะตัวนี้นะครับก็ชาวสวนคงจะรู้กันดีนะครับสุรินทร์ศรีสะเกษอุบลนะครับเพราะได้ใส่กันทุกพื้นที่นะครับอาจจะยังไม่ทั่วถึงเพราะตัวนี้นะเพิ่งผมเพิ่งมาแนะนำมาสองปีนะครับเพราะปีแรกผมใช้เองนะครับปีแรกผมใช้เองรู้สึกว่ามันดีนะครับแล้วมันก็ตอบโจทย์กับสายลดต้นทุนแบบผมด้วยนะครับปีนี้ผมก็เลยเอามาจำหน่ายนะครับให้ ให้สมาชิกนะครับที่ผมไปดูแลอยู่แล้วก็สายที่ผมดูแลอยู่นะครับหรือว่าคนที่ แวะมาซื้อปุ๋ยซื้อยาร้านผมนะครับผมก็จะแนะนำไปเขาก็ลองเอาไปใช้กันหลายต่อหลายแปลงเลยแล้วผลตอบรับมาดีนะครับบวกกับราคาปุ๋ยที่ถูก นะครับมันถ้าไม่ดีจริงผมไม่แนะนำนะครับ นะครับ ผมไม่แนะนำให้ใครมาด่าผมไม่ให้ให้ใครมาว่าผมนะครับ คนที่เขาเอาไปใช้นะครับ สวนหลายสวนหลากหลายสวนเลยนะครับ ที่เอาไปใช้แล้ว ตอบโจทย์เลย คือ มันดีมากตัวนี้นะครับ ก็อยากจะแนะนำอีกตัวนึงครับ ปุ๋ยอีกตัวหนึ่งทางเลือกใหม่ นะครับเพราะผมใช้มาสองปีแล้วผมผมรู้สึกว่ามันตอบโจทย์นะครับต้นไม้ของผมดีขึ้นนะครับต้นไม้ของผมดีขึ้นสมบูรณ์ขึ้นต้นใหญ่ทุเรียนของผมนะครับ ผมใช้เองด้วย นะครับ แล้วมันดีผมก็มาบอกต่อนะครับก็แล้วแต่ นะครับ เดี๋ยวนี้ปุ๋ยยาเยอะแยะมากมายเลยนะครับ แล้วแต่เราเลือกใช้นะครับ เนาะตัวไหนดีก็บอกต่อกันนะครับ แล้วก็ราคามันถูกๆนะครับ ราคามันถูกๆประหยัดนะครับ เหมาะสำหรับสายลดต้นทุนแบบผมนะครับ เอามาบวกกับตัว ปุ๋ยยาของเกษตรรับทราบนะครับโอ้โหมันสุดยอดเลยนะครับ เรื่องการลดต้นทุนไม่แพ้ใครเลย นะครับ ลองกันดูครับ ลองกันดูลองเลือกหาซื้อมาใช้กันดูนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ ตัวปุ๋ยตัวเก้าสามสามตาม้าแดง นะครับ ตัวนี้สุดจริงนะครับ ผมบอกเลย ต้องลองนะครับ ผมบอกเลยต้องลองนะครับ ไม่ลองไม่รู้นะครับ แต่ถ้าลองแล้วจะติดใจนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ